คำเตือน พอดแคสต์นี้อาจจะมีคำหยาบคาย มีการพูดกูมึง เพราะเราอยากให้เป็น feel เหมือนเพื่อนนั่งเมาท์กัน หากใครไม่พอใจ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
Nutt's Story. New things, new experiences.
สวัสดีค่ะชื่อมะนาวนะคะ
สวัสดีค่ะชื่อชมพู่นะคะ
โอเคเอาล่ะไปเรียนที่ปักกิ่งมาสองปีถูกต้องไหม
ใช่ไม่ไม่ถึงค่ะ
สรุปจะใช่หรือไม่ถึง
เกือบถึงค่ะประมาณปีครึ่งเพราะว่าปีสุดท้ายต้องทำรุ่นเหวินแต่
ประมาณปีกว่า
อ่า
ว่าติดโควิด
โอ้ยโควิดตัวร้าย
ก็เลยต้อง อยู่ไทย
เออเออ
present ออนไลน์ค่ะ
เอาว่าคุยกับตาก็คือออนไลน์
เออคุยกับ
แล้วก็ไม่ค่อยรู้
ปรึกษาได้นิด
อาจารย์
เรื่อง
เดียว
อืมอืมโอ้ยน่าเสียดายเนาะโอเคเอาเป็นว่าที่จีนเนี่ยเริ่มเรียนกันกี่โมง
แปดโมง
เริ่มเรียนแปดโมงเลย
ใช่ไหมใช่
ใช่แปดโมง
อ่าก็คือต้องแหกขี้ตาไป
ใช
ใช
ไปเรียนอย่างนั้นเลย
่
่
แล้วหนึ่งวิชามีกี่นาที
หนึ่งวิชามันจะมีสองชั่วโมงบางทีก็
เออสองชั่วโมงก็มี
บางสามบางที
สามบางทีก็มีสี่
ใช่
อ๋
ด้วย
มีวิชาสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง
อ
ใช่
อืมอืมอืมแล้ววิชาที่เรียนจะเป็นเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ด้วย
หลักๆก็จะมีเป็นวิชา
อืม
จงเหอ
เออจงเหอ
อ่าจงเหอก็เป็นเหมือนแบบชาเออรวม
รวมๆแบบว่า จีนหลักอะไร
รวม
รวมอ่า
ประมาณนี้การอ่าน
เออการอ่าน
ๆโขยีการพูด
อ่าการพูด
ใช่ ก็หยุยอินอันนี้ของเทอมสุดท้ายนะที่หนูหยุยอินก็คือการออกเสียง
อ่า เออ มีวิชาไหนที่แบบพีคๆที่แบบว่ายากๆห
ยากๆต้องเป็นเซียนไตฮั่นหยู่
นักๆอ่าถ้าแปล
อืม
และ
เป็นไทยมันจะแปลว่าอะไรเดียเซียนตาฮันอยู่
ภาษาจีนในปัจจุบัน
ปัจจุบัน
ปัจจุบัน
เออแล้วเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างอะคะเซียนตาฮันอยู่
มันจะจะมีประโยคมาให้แล้วก็ให้เราแยก
แล้วก็แยกอะว่าไอเนี่ยมันคือ
อ่า
verb
อ่า
อันนี้มันคือทำหน้าที่เป็นอะไรในประโยคที่ลึกลงไป
อ่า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  อ่าที่ลึกอ๋อเพราะฉะนั้นมันก็จะหนักใช่ไหม
มากๆใช่ ใช่
อ่าแล้วเรียนอย่างปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่อะไรอย่างเงี้ยคิดว่าปีไหนหนักที่สุด
ปีสุดท้าย
ทำไมถึงคิดว่าหนัก
แล้ววิชาตัววิชามันยากค่ะ
เออตัววิชามันยากแล้วมันยากตรงไหนอะหนูรู้สึกว่าครูเขาพูดไม่รู้เรื่องหรือว่านี่วิชามันอืม
ใช่ มีด้วยมีหลายอย่าง
มีพูดไม่รู้เรื่องแล้วก็วิชามันเหมือนหนักขึ้นน่ะ
เออ เออเออมันลึกขึ้นใช่ไหมเออเออแล้วทีนี้พวกหนูเนี่ยไปเรียนอยู่ที่นู่นเนี่ยได้เรียนกับคนจีนไหมที่แบบต้องเข้าคลาสเรียนเดียวกับคนจีนอะ
ใช่มันลึกขึ้น
ไม่มีค่ะ
แต่
ไม่มีเลยแต่
มีเรียนต่อจากคนจีน
แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ก็คือ
ก็จะมีบางกลิ่นนิดหน่อย
มีกินแบบว่าไม่พึงประสงค์เก็บไว้ให้เราได้สูดดม
ทุกคนต้องนึกภาพตามนะว่าคนจีนเนี่ยเขาจะมีกลิ่นพิเศษที่แบบทุกคนมันก็มีกลิ่นเนี้ยเราอธิบายไม่ถูกมันคือกลิ่นยังไง
คือ ทุกประเทศจะมีกลิ่น
เออ
แบบว่าของตัวเองอ่ะ
เออเอออย่างประเทศไทยอ่ะถ้าเป็นกลิ่นที่พี่ว่าเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกลิ่นสุวรรณภูมิอ่ะนั่นคือกลิ่นประเทศไทยที่รู้สึกว่ามันจะเย็นเย็นมันก็ไม่ได้หอมเวอร์แต่มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้แบบนั้นนะ <laughs> เออแต่คนจีนมันก็จะเป็นกลิ่นจีนแล้วคราวเนี้ยพอเข้าไปเรียนต่อคนจีนแล้วต้องทำยังไง
ฟุตฟิตอ่ะนี่
เกลียดเขา
มันเหมือนแบบบางคนก็ต้องพกยาดมติดเอาไว้เพื่อนหนูอ่ะเพื่อนหนูอ่ะพกยาดมติดไว้ตลอด
เออ เออ เออ
เออเอาไว้ หลังจากที่เรียนเรียนต่อจากคนจีนใช่ไหมคะแล้วก็จะมีตอนที่ต้องไปเข้าห้องน้ำเพราะ
อ่าอ่า อ๋อ
เออ
ว่าเพราะว่ากลิ่นห้องน้ำน่ะแรง
ทำไมอ่ะ
แรงก็คือต้องอัดอัดจมูกเข้าไป
มากมันไม่ใช่กลิ่น ใช่มันไม่ใช่กลิ่นแบบกลิ่นห้องน้ำทั่วไปมันเป็นกลิ่นขี้ค่ะ
เออ
<laughs> กลิ่นขี้จริงๆแล้วทีเนี้ยอันนี้ เจอแทบทุกวันเลยคือพวกหนูอะเป็นคนที่ขี้ทุกวันใช่ไหมคะ <laughs> แล้วทีเนี้ย ก็คือได้กลิ่นขี้อะก็คือแบบก็มีขี้จริงๆ <laughs> คือเขาไม่โกรธกันอ่ะคือหนูก็ไม่รู้เขาเป็นอะไรคือเหมือนเขาแบบว่ากลัวขี้ตัวเองกระเด็นหรือเปล่า
เออ
หนูอะเคยหาต้องแบบเข้าเรียนชั้นสองใช่ไหมก็จะเข้าห้องน้ำชั้นสองแต่คือมีขี้ทุกห้องอะหนู
เออ
เปลี่ยนชั้น
ขึ้นไปจนถึงชั้นห้าชั้นสามก็มีชั้นสี่ก็มีจนแบบ
เปลี่ยนชั้นอ่ะแทบทุกชั้นแล้วอ่ะ
โอ้
ชั้นหกจึงแบบเออมีห้องน้ำดีหน่อยอะไรเงี้ย
เออเออเออเฮ้ยเหี้ยนี่หนักมากฉันไม่เคยอะไรแบบนั้น
ทุกคน ไม่ไม่ได้เจอแค่คนสองคนนะคือทุกคนที่ไปเข้าอะเจอทุกคนเลยแล้วก็บอกว่าเออเจองูอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้ย
หนูก็พยายามจะแบบเข้าห้องที่แบบเพื่อนเข้าไปแล้วแล้วเข้าต่ออะไม่ค่อย
อื
เออใช่
กล้าเข้าต่อคนอื่น
ม นึกภาพออกนึกภาพออกคราวนี้นอกเหนือจากเรื่องห้องน้ำเรื่องเรียนต่อคนจีนให้เมาอาจารย์ให้ฟังหน่อยขอแบบเด็ดเด็ดพีคพีค
อาจารย์
อ่า
อันนี้มันเป็นปัญหาที่พวกหนูก่อขึ้นมาหนึ่งอันใช่ไหมคะ
เออเกิดอะไรขึ้น
เออเขาก็เรียกพวกหนูไปคุยตอนแรกเขาบอกประชุมหนูก็แบบต้องเป็นเรื่องพวกหนูแล้วแหละต้องใช่แน่ๆเลยอะไรเงี้ยสรุปก็คือขึ้น
อืม เออเออ
point มา แล้วก็แบบคือตอนนั้นพวกหนูไปมีปัญหากับคนเกาหลี
อ๋อ
ใช่
ทำไมทำไมอยากรู้อยากเสือกขอเสือกหน่อย
คือตอนนั้นอะ <laughs> มันเป็นตอนกลางคืนทีเนี้ยเออไอไอหอพักที่อยู่อะมันไม่เก็บเสียงมันจะมี
เออ เออ
ใช่
ท่อไอฮีเตอร์ใช่ไหมคะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วมันก็เสียงก็ขึ้นไป
เสียงมันจะ ใช่
เออ
เออ
มันคือคุยอะไรนิดหน่อยมันก็ได้ยินทีเนี้ยไอ้ข้างบนมันก็แบบรำคาญมันก็กระทืบเท้าลงมาเออแล้วพวกหนูก็แบบไม่พอใจคนไทยไม่
อ่า อ๋อ
โยนขวดขึ้นจ้า
ชอบแบบว่า เออคนไทยไม่ชอบให้แบบว่ากระทืบเท้าอะไรอย่างเงี้ยใส่ก็เลยโยโยนขวดน้ำอ่ะขึ้นไปกระแทก
เออ เออ อ๋อ
มันก็กระทืบลงมาอีกใช่
แรง แรงมาก
แล้วทีเนี้ยทนไม่ไหวก็เลยแบบเออไปไปแล้วก็ขึ้นไปไปไป
ขึ้นไปหาเขา
ใช่
หาเลยไปเคาะประตูเลยแล้วก็บอกว่าเนี่ยไม่มีมารยาทเลยนะทำอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
เลย เออ เออ
แล้วก็เลยเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเรียกซูซูมาเรียกคุณลุงอะที่หอ
อืม เออเออ
เออแล้วก็คุยกันไม่รู้เรื่องลุงก็เลยแบบถ่ายคลิปพวกหนูเอา
เออ
อ
อ๋อ
ไว้เอือทีนี้ก็
ม
เชี่ย
ไปถึงอาจารย์ทีนี้
เออ
วันต่อมาเขาก็เรียกประชุม
เออ
แล้วเขาก็ขึ้นสไลด์เลยว่าเนี่ยการเตียบมีปัญหากันมันไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขึ้นเออเป็นธงไทยกับเกาหลีเนี่ยแหละ
เออเออ
แบบว่าชัดเจนมาก
ชัดเจน ชัดเจนมาก
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
แล้วเขาว่าอะไรเราบ้างไหม
เขาอะไม่ได้แบบเขาพูดว่านั่นแหละแต่เขาแบบ
ไม่ได้เจาะจงมากอะเนาะ
เหมือนแบบพูดแบบพูดลอยๆอะเหมือนให้รู้ตัวอะไรเงี้ยใช่แต่ก็รู้แหละ
อ๋ออ๋ออ่า แล้ว แล้วเขาเรียกเข้าไปเนี่ยเรียกเฉพาะคนไทยเข้าไปหรือว่า
เรียก
ต่างชาติทั้งหมดเลย
เฉพาะคนไทยค่ะ
อ๋อ
ใช่ทั้งทุกคนเลยทั้งรุ่นหนูอะเออ
อ๋อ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 แล้วยังไงต่อแล้วเรามีปัญหาอ่ะ
ใช่
กับอาจารย์คนนั้นหรือเปล่าหรือว่า
ก็ก็มีตอนนั้นหลังๆก็ไม่มีอะไรก็เฉยๆนะคะ
อืมแล้วเมาส์อาจารย์ให้ฟังอีกหน่อยคนอื่นเป็นไงบ้างนอกจากคน
มีคน
อ๋อ
นั้น
อื่น
จะมีแบบอีกคนเป็นมีจะมีลูกรักลูกช้าง
เออ อ่าอ่าอ่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เออหนูหนูไม่ค่อยชอบเรียนวิชาแบบนี้อยู่แล้วตั้งตั้งแต่ตอนอยู่ไทยวิชาการสอนอะไรเงี้ยหนูก็เลยนั่งริมแล้วหนูก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเรียนอ่ะเหมือนก็ก็ฟังอยู่แต่ก็แบบไม่ค่อยไปสบตามีปฏิกิริยาอะไรมาก
เออ เออ เออเออเออ อ่า เออ
เขาก็จะไม่ค่อยเห็นหนูทีเนี้ยพอเกรดออกมาก็คือแย่สุดเลยเป็นตัวที่ฉุดเกรดหนูที่สุดเลยตัวเนี้ยแหละหนูแค้นเขามาก
อืม อ๋อ อ่าฮะ
ใช่
ใช่
เหมือนเขา
ใช้คำว่าแค้นเลยเหรอ
ใช่ก็คือหนูอ่ะคือหนูก็เรียนงานหนูก็ทำสอบอะไรก็สอบแต่ว่าเกรด
เออ เออ เออ
ก็คือต่างคือเพื่อนอ่ะที่อยู่ด้วยกันทำงานกลุ่มด้วยกันทำเหมือนเหมือนกันทุกอย่างแต่คะแนนต่างกัน
เออเออ เออ อ๋อ
ก็เลยงง ใช่
เหมือนเขาจำหน้าเอาอ่ะ
จำหน้าให้คะแนนใช่
เออเออเออ
อืม
ลูกรักลูกรักโรงอาหารจีนเป็นยังไงบ้าง
โรงอาหารที่มอที่อยู่มันมีสองสาม
สองฉะเอ้ยหลายเอ้ยสี่หรือ
สี่ชั้น โอเคสี่ชั้นแต่ว่าหนูว่าเคยไปแค่สองชั้นหนูก็เลยคิดว่ามีแค่สองชั้น
โอเคสรุปมออาโรงอาหารมีสี่ชั้น
ใช่
แล้วยังไงต่อในโรงอาหารเขาขายอาหารยังไงบ้าง
เป็นเหมือนในโรงเรียนอะแบบว่าเป็นฐานหลุม
อืม อ่า
ใช่แต่ว่ากับข้าวก็จะเป็นแบบจีนแล้วก็ให้เยอะ
อืม อ่าให้เยอะเออ
ใช่ให้เยอะแต่ก็ ราคาก็
กับหนึ่งอย่างก็ประมาณหกเจ็ดหยวนประมาณถึงไหม
อ๋อก็เท่ากับอาหารตามสั่งบ้านเราก็ประมาณสามสิบห้าสี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออ ใช
ใช่
อ๋อแล้วคราวนี้ในโรงอาหารเนี่ยต้องเจอคนจีนเยอะแยะมากมาย
่ เจอเจอเยอะ
อันดับแรกเลยเรื่องของกลิ่นเป็นยังไงก่อนกลิ่นในโรงอาหาร
ก็ มาลืมมาเฮิม
แต่ได้อยู่
แต่แต่ได้อยู่หลังๆก็ชินใช่
เออ เออเออเออใช่แล้วมีคนหล่อปะแบบปะปะคนหล่ออะไรอย่างเงี้ยปะในโรงอาหาร
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่จะไปเจอตอนไปเที่ยว
อืม
ข้างนอกอย่างเช่น
ตาลีถุนน่ะ
สาลีถุนนะเจอบ่อย
อาซาลีทูนมาอีก
เออ
ใช่อันเนี้ยดีจริงๆใช่
แล้ว เออเออ เอออันนั้นก็จะไม่ใช่แบบไม่ใช่วัยนักเรียนและก็จะเป็นอีกวัยหนึ่งโอเคแล้วอ่ะมาเมาเรื่องหอพักกินข้าวเสร็จก็ต้องกลับไปนอนหอพักที่จีนเป็นยังไงบ้าง
ใช่ หอพักสิบแปดชั้นแต่ชั้นสิบแปดอาอีอยู่
เออ
แล้วก็แต่ละชั้นก็จะแบ่งเป็น
เป็นห้องเป็นห้องชุด
ใช่
อ่า
ในห้องชุดก็จะมีประมาณสามถึงสี่ห้อง
อ่าอ่า
แล้วก็จะเป็นห้องน้ำรวม
อือหือเหมือนคอนโดอะไรอย่างเงี้ยนะเนาะแล้วในห้องหนึ่งแบบในห้องชุดห้องชุดหนึ่งเนี่ยใครอยู่บ้างมีแต่คนไทยหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ใช่ ก็จะ เขาจะรวมแล้วแต่บางทีก็เป็นคนไทยหมดเลยบางทีก็จะมีต่างชาติด้วย
อืม เออ อ่าฮะ
ของหนูเปลี่ยนทุกที่ทุกรอบอ่ะ
เออถูกรอบเราเรามีคนไทยปะ
ก็จะ ส่วนใหญ่จะมีต่างชาติ
เออแล้วการใช้ห้องน้ำแล้วการใช้ห้องน้ำแบบอย่างนั้นอะที่เราต้องไปอยู่กับคนอื่นอะมันเกิดอะไรขึ้นไหม
แล้วก็มีคนไทยด้วย ตั้ง ครั้งแรกใช่ครั้งแรกที่อยู่ตอนครั้งแรกที่ไปจีนเลยอยู่กับเกาหลีแต่อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่
อ่า อ่า
แต่จะติดอยู่อย่างหนึ่งคือเขาเป็นคนที่อาบน้ำนานมากเขาเขาไม่ได้อาบแบบ
นานมาก
แบบไอ้นี่คือเขาละเอียดละอ่อนละเอียดอ่อนอะเปลี่ยนฝักบัวต้องเปลี่ยนตัวของตัวเองด้วยนะใช่ใช่
อ่าอ่า จริงเหรอ
ใช่เขาต้องเปลี่ยนฝักบัวของตัวเองกว่าเขาจะทำอะไรเสร็จอะคือ
เออ เออก็คือนาน
ใช่ล่าสุดเลย
อ่า
รัสเซียก็คือทุกเช้านะถ้าเขาแปรงฟันอะก็จะ
อืม
<laughs> แบบว่าดังอ่ะคือหนูอ่ะอยู่ในห้องอ่ะปิดประตูอยู่นะหนูก็แบบกำลังจะไปอาบน้ำอ่ะก็คือหนูได้ยิน
เออเออ เออ อ่า เออเออก็จะรู้แล้วว่าแบบอีนี่อาบน้ำอีกแล้วอ่า
ใช่ ทุกวันจริงๆใช่ รู้เลยว่าใครใช่หนูเอาสบู่
มีใช้สบู่ด้วยปะ
<laughs> ไปวางไว้ในห้องน้ำคือหนูไม่ได้ถือกลับห้องใช่ไหมแล้วเหมือนนางอ่ะแอบบีบของหนูใช้
เออ เออ
ใช่
โดยที่ไม่มาขอไม่ได้มาพูดอะไรเลย
ไม่ขอแล้วก็ไม่รู้ด้วยเหรอว่าของใครอ่ะ
อ่านอกจากเกาหลีรัสเซียเจอชาติอะไรอีกไหม
มีญี่ปุ่นปะ
ญี่ปุ่นอันนี้น่ารักไม่มีอะไรเลย
อ่า อ่าแล้วแล้วแบบเพื่อนคนอื่นนะอืมแล้วเพื่อนคนอื่นนะ
น่ารักแบบมิตรภาพดีมาก เพื่อนคนอื่น
เขาเจอเรื่องอะไรพีคๆบ้างปะเกิดอะไรขึ้นเล่ามา
มี เกาหลีอีกแล้ว
เกาหลีอีกแล้ว
เอาเกาหลี
ชั้นล่าง
จ้า
อีกแล้ว
อันนี้อันนี้ประเด็นเด็ดแบบว่าทุกคนมีปัญหาด้วยกันด้วยเยอะ
อ่า เออ อื
เออจนเหมือนแบบคือเขาเป็นคนที่ไม่ชอบเสียงดังอ่ะคือเสียงนิด
ม อืมอืม
นิดเดียวก็ไม่
นึงอ่ะเขามีปัญหา
อ
ได้
แล้วใช่
ืม
แล้วเพื่อนหนูก็โมโหโมโหมาก
อืม
ก็เลยจัดการเตะชั้นวางรองเท้าเตะรองเท้าก็จุยกระจายหมดเลยพี่แต่ดีนะแบบว่า
เออ
มันไม่โดนอะไรมากแต่ว่าไอ้ไอ้เกาหลีคนเนี้ยเหมือนป้ามันไปมีปัญหาเยอะ
เออ เออ
กับคนอื่นหลายคนอ่ะก็เลยโดนไปอยู่
เออ
ย้ายไปข้าง
ชั้นบน
อ๋อ
บน
ใช่
คือเขาก็แบบตัวเด็ดอยู่แล้ว
ก็จะมีแบบเวลาไปทำอาหารอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อ
อ่าต้องเล่าก่อนว่าหอเนี่ยมันเป็นยังไงในห้องชุดก็จริงแล้วในนั้นมีห้องครัวปะ
ในชั้นหนึ่งจะมีห้องครัวหนึ่งห้องแล้วก็ใช่แล้วก็จะมี
เออที่ต้องเป็นห้องครัวรวมอืม
เออแถวแถวห้องครัวจะมีห้องซักผ้าแล้วก็จะมี
อ่า
เป็นห้องโถง
ห้องโถงเอาไว้กินข้าวอะไรอย่างงี้
อ่า อ่า
เออแล้วพวกหนูอ่ะก็คือถ้าอยู่จีนอ่ะถ้าไปกินข้างนอกมันจะแพง
เออ อ่า อ่า
ถ้าทำเองจะถูกมากถูกกว่าอยู่ไทยอีกใช่
อ่าอ่า ใช่ใช่ใช่
แล้วก็จะชอบทำกับข้าวกันแล้วเวลาทำนะพวกหนูอ่ะไม่ได้ทำกันคนสองคนคือทำกันทั้ง
อ่า
ครับ
กลุ่ม
ใช่แล้วก็ประมาณ
เออ
ใช่
หกเจ็ดคน
เออ
ใช่
เออ
เออเออนึกออก
แล้วทีเนี้ย ก็คือคุยกันก็เสียงดังแล้ว
อืม
แล้วก็ยิ่งทำกับข้าวอีกก็ยิ่งดังเข้าไปเข้าไปใหญ่ใช่แล้วทีเนี้ยก็อยากจะกินไก่สับใช่
อีกเลย
เออ
ไหมพี่แต่ว่า <laughs> ไม่มีมันไม่มีไก่ที่สับแล้ว
ใช่แล้วหนูมือสับเลย
อ่า
คือต้องมาสับเองแล้วก็โชคดีมีพี่รุ่นพี่เขาทิ้งอุปกรณ์ไว้ให้พวกมีดอิโต้มันมีประมาณสองสามอันก็แบ่งกันสับแล้วก็
เออ อ่า อ่าอ่า อ่า อ่า
ใช่ก็ปัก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 
ปัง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 
เออเออเออ
ปัก
ไอคนที่มันอยู่ชั้นนั้นน่ะมันต่างชาติมันก็แอบดูแต่เขาก็ทำมาแอบดูก่อน
แอบดู
สักพักมันก็มาปิดประตูให้แล้วพวกหนูร้อนคือมันไม่ได้แค่สับไก่อะมันต้มอย่างอื่นด้วย
ปิดประตู เออหนู
<laughs> แล้วลมมันไม่ระบายมันก็ร้อนก็เลยไปเปิดมันก็มาปิดอีกพอหนูก็ไปเปิด
บังปิดอีก
อ๋อ
เนี่ยอยู่อย่างเงี้ยพี่หนูไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอ
ใช่
อืมพวกหนูไม่เคยเจอจองหอพักที่จีนเป็นยังไงก่อน
อืม <coughs> เข้มข้นมากสำหรับหอนี้
อ่าเกิดอะไรบ้าง
เพราะว่ามันจะต้องเปลี่ยนหอ
อืม
ทุกทุกเทอม
อืม
แล้วมันก็จะต้องไปจองใครมาก่อนก็ได้เลือกห้องก่อน
อืม อ่า
เออแล้วทีเนี้ยคนไทยอ่ะก็คือ ก็เหมือนก็แบบก็ไม่ยอมก็อยากได้อยู่ห้องแบบห้องที่อยาก
ดีๆ
ห้อง
อยู่อะไร
หน่อย
ดีๆใช
เงี้ย
อ่า
่
แรกครั้งแรกครั้งแรกที่เปลี่ยนหอพวกหนูลงไปเลยตีสาม อันนี้ครั้งแรกนะ
เพราะเวลาจอง
ตี
เออ
กี่โมง
สามเออก็ได้
เออ
top สาม
เออ
เออ
แล้วทีเนี้ยเขาก็เปิดให้จองแปดโมงใช่ปะเออทีเนี้ย
เออ ห้าชั่วโมง
ใช่แล้วหนูก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วทีเนี้ยเหมือนพอเพื่อนรู้ว่าเอ้ยไอ้พวกเนี้ยมันไปเร็วตอนตีสามใช่ไหม
เออ
มันก็เหมือนมีคนพูดว่าเดี๋ยวเที่ยงคืนจะไปพวกหนูว่าอุ๊ยได้ยินจะไปเที่ยงคืนไม่ได้
อุ้ยเพื่อนจะไปเที่ยงคืน ไม่ยอม
เที่ยงคืนรอบสองเที่ยงคืนจริงๆ
โอ้ย
แปดโมงอ่ะก็จะได้จองอ่ะ เหนื่อยมาก
ไม่ได้พูดผี
แล้วทีเนี้ยคือรอบนั้นอ่ะที่ลงไปจองเที่ยงคืนอ่ะ
เออ
ไม่ได้กลับไป
เอา
เพราะติดโควิดอ่ะห้องนั้น
โอ้ย เสียดายจัง
แล้วคือได้ห้องดีแล้วด้วยนะเทอม
เออเออ
ใช่
นั้นอะ
เออแล้วจ่ายเงินไปยังตอนนั้นจ่ายเงินไปยัง
เจ็บใจมาก จ่ายไปแล้วแต่ว่าเขาก็คืนให้ใช่
อ่า อ่าคราวนี้พูดถึงตอนที่อยู่ปักกิ่งก่อน หลังจากจองเสร็จปุ๊บแล้วก็เข้าอยู่ แล้วต้องมีย้ายหออะตอนที่แบบระหว่างปิดเทอมเนี่ยพวกเธอทำยังไงกับหอ
ใช่ ระหว่างปิดเทอมคือห้องอ่ะก็
อืม
เราก็ต้องเอาของออก
เอออันนี้เป็นธรรมเนียมอืม
เพื่อคนอื่นใช่เผื่อคนอื่นจะมาอยู่ตอนซัมเมอร์อะไรเงี้ยแล้วเอาของออกคือเราต่างชาติใช่ไหม <coughs> ก็ขนกลับไม่ไหวเขาก็เลยเปิดชั้นสิบแปด
อืม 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 อ่า
ให้เอาของไปฝากไว้
อ่าฮะ
เออนั่นแหละมันก็คือต้องขนของบ่อยมากทุกครั้งที่กลับแล้วก็กลับไปกลับมาก็คือต้องขนของจัดห้องใหม่
ใช่
เออ
ทุกครั้ง
ทุลักทุเล
เออ
ใช่
งอ่ะหนักอ่ะของเยอะมาก
อ่าใช่อันนี้ก็คือเป็นปัญหาของต่างชาติที่เนี่ยตอนพี่ๆเรียนโทก็เป็นแบบนี้เหมือนกันที่เขาก็ต้องแบบย้ายของนู่นนี่นั่นแล้วดีที่หอเราที่อยู่ปักปักกิ่งอ่ะมีลิฟต์แต่หอเพื่อนฉันตอนเรียนปริญญาโทคือไม่มีลิฟต์จ้ะ
ใช่ ใช่ โอ้โ
โอ้โห
ต้องแบบจ้างคนจากข้างนอกมามาช่วยยกแบบจ้างเป็นคุณลุงมาช่วยยกอะไรอย่างเงี้ยน่ะแล้วก็ต้องจ่ายสี่ร้อยหยวนทุกเทอมเพื่อแบบมาจ้างเขาใช่อ่ะ
ห โห ถือว่าโชคดีแหละที่
เออถือว่าโชคดีแหละ <laughs> ที่ยังมีลิฟต์อ่ะคราวนี้มาพูดถึงชีวิตในมหาลัยพีคๆมีอะไรบ้างเล่ามาให้หมด
อืม
พวกหนูไปเที่ยวข้างนอกตอนกลางคืนใช่ไหมแล้วก็ขากลับ
อืม อ่า อืม
เพื่อนปวดขี้ค่ะ <laughs> พวกหนูเดินกลับใช่ไหมก็คือ
เออเออ
ร้านมันไม่ได้ไกลมาก
เออ
ก็พอเดินได้มั้งเดินได้มั้งตอนนั้นมันไม่มีรถอะก็ต้องเดิน
เออเออเออ
ใช่แล้วก็แบบปวดขี้ ก็มันเหมือนมันจะทนไม่ไหวใช่ไหมหนูก็เลยบอกว่าเฮ้ยขี้ไหมมีทิชชู่เปียกอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
ไม่แล้วแต่หนูบอกว่าอย่าเลยอย่าให้เพื่อนตรงนี้เลยนี่ก็บอกเฮ้ยได้ฉันเฝ้าได้หนูก็เฮ้ย
เดี๋ยวเฝ้าให้เดี๋ยวบังให้ สรุปมันก็ตัดสินใจขี้ข้างทาง
แล้วนี่ก็ไปยืนเฝ้าเพื่อนหนูก็แบบโอ๊ยกุมขมับ
ใช่แล้วก็หยิบทิชชู่เปียกให้ตอนเสร็จแล้ว นั่นแหละ
แล้วมันก็คือแบบ
อันนี้คือพีคมาก
ข้างทางอ่ะ
โอ๊ย
ข้างทาง
อย่าบอกนะว่าไปแถวไปแถวมออีกมอหนึ่งแถวมออะแล้วนอกจากเรื่องเนี้ยมีเรื่องอะไรอีก
ใช่ ก็คือเหมือนมันเป็นครั้งแรกที่พวกหนูลองปั่นจักรยานคือที่นั่นเขาจะมีจักรยานให้เช่าปั่นก็คือเอาแอปเราอะไป
อืม อืม อ่าอ่าอ่า
แค่สแกนจ่ายเงิน
สแกนแล้วก็จ่ายเงิน
เออ
ในมือถือแบบง่ายม
ใช่ตื่นเต้น
อื
าก
มากก็คือปั่นกันยี่สิบโลค่ะ
มอืม
เออรอบแรกหนูปั่นยี่สิบ่โลวันแรกแบบ
ใช ใช่วันแรกตื่นเต้นมากเลย
ฉันตื่นเต้น ไปกันวนแบบ
ใช่
สำรวจ
ทีเนี้ยก็เลยติดใจก็ปั่นแทบทุกวันทีนี้ก็จะชอบหาไอ้ที่มันเป็นสะพานลอยอะไว้แบบให้มอไซค์ข้ามถนน
โอ้ย เออ อืมอืมอืม
เออมันก็จะเป็นเนินขึ้นไป
อ่า
พอขับมาอีกทางมันก็จะลงมาเป็นเนิน
อืม
ทีนี้อะ เพื่อนหนูอ่ะมันอยู่ข้างหน้าหนูเออมันก็แบบสนุกอ่ะปั่นแบบไม่เบรกเลยพี่คือตอนนั้นมันตอนกลางคืนด้วย
เออ โอ้ โอ้
เออ
ลงมาอย่างเร็วทีเนี้ยไม่ได้ดูว่าข้างหน้ามันมีฟุตบาท
อุ้ย
หนูก็ตกใจเหมือนกันคือมันลงไปเร็วมาก
อ๋อ
เบรกไม่ทันแล้ว
เออ
ก็ชนกับฟุตบาทเลยทีเนี้ยคือภาพที่เห็นอะคือตัวหลุดอะหลุดจาก
กิ้งดิ
หลุดจากจักรยานอะแล้วหนูอะอยู่ข้างล่างมันหนูเห็นแล้วว่ามีฟุตบาทแต่แบบบอกไม่ทันอะแล้วเพื่อนลอยอะหนูก็แบบ
รถอะ เออ ลอยแล้วอะลอยจริงๆ
ในหัวก็คือแบบโรงพยาบาลแล้วเพื่อนฉันต้องไปโรงพยาบาล
ใช่แต่ว่าดีดีมันไม่เป็นอะไรมากแต่คือท่าท่ามันตลกอะ
เออ
แล้วคนจีนก็เดินผ่านแล้วเขาก็ขำอะเล่นอะไรกัน
เดี๋ยวบ้านที่ลงมาเขินแน่นะ
แล้วตอนนั้นน่ะคือหนูก็อยู่ข้างหลังใช่ป่ะเออหนูก็เบรกแล้วก็ไปดูเพื่อนแต่แต่ว่ามันอดขำไม่ได้อะ
เออ
<laughs> ก็ขำก่อนแล้วก็ถามว่าเอ๊ะมึงเป็นไรวะ ต้องขำก่อนไม่ไหวจริง
ปั่นจักรยานไปสำรวจมอ
เออ
แล้วก็แบบเอ
อ๋อ
อ
เออ
ลานลาดรัก
อ่าอ่าอ่า
เออเหมือนในมอมันเหมือนจะมีลานลาดรักแทบทุกมอใช่ไหม มอเราก็มีมอเราก็มีมันเป็นลานไอ้ตรงนั้นนะแต่มอเราอ่ะโอ้โหเบามาก
เบามาก
อ๋อ
ตอนนั้นพวกหนูบังเอิญปั่นไปถึงมอนั้นใช่ไหมแล้วก็เข้าไปแถวหอหญิง
เออ เออ
เออแล้วเอตรงกลางหอมันจะเป็นลาน
อ่า
ก็จะมีม้านั่ง
อืม
แล้วก็จะมีเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่พวกหนูก็เลยปั่นวนทีทีนี้ก็ไปเจอก็หลายคู่อยู่แต่คู่ที่เด็ดสุดก็คือแบบว่าเออค่อมกันแล้วอะไรอย่างงี้แล้วก็
อ่าอ่า เออ จริงเหรอขนาด
เออแล้วก็
จริง
นั้นเลยเหรอ
มีการ อันนั้นแหละแบบว่าขย่มแล้วพวกหนูก็แบบ
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่พวกหนูก็ขำคิก
ก็หนูอะ
เชี่ย
คักคิกคักแล้วเขาก็ไม่สนใจ
แล้วแล้วปั่นสามรอบด้วยวนอยู่
ใช่ พอเขาไม่สนใจพวกหนูก็ปั่นวนอยู่
ตอนแรกอะเห็นแค่เขาจูจีกันหนูก็แบบเฮ้ยจะไม่ปั่นไปทางนี้ตามเพื่อนหนูก็เลย
ใช่ว่า
เออ
เลี้ยวมาด้านนี้เจอหนักกว่าก็คือแบบนั่งเข้าไป
ใช่แบบเฮ้ยมึงดูดีดูดี
โอ้โห
แล้วเพื่อนหนูอีกคนก็คือชอบมากมันก็หัวเราะคิกคักคิกคักไปกันอีกรอบ
พูดไทยเขาฟังไม่ออก แบบ ใช่สามรอบไม่พอยังจะชวนหนูปั่นเข้าไปอีก
แล้วคราวนี้ชีวิตในมหาลัยนอกเหนือจากนี้ยังมีอะไรอีกไหมเอาเรื่องน่ารักน่ารักก็ได้เกี่ยวกับปักกิ่ง
เฮ้ยมีชอบอันเนี้ยตอนไปเที่ยวอะไรนะอีเหอเหยียนเนาะก็
อืม
อ๋อเออ
แบบยืนเล่นกันแล้วที
ตรง
อืม
เนี้ยก็จะมีแบบว่าเออถ่าย
สะพานถ่ายรูปเล่นกันถ่ายมือถืออะไร
อืม
รูปเล่น
อย่างเงี้ย
ก็มีคุณป้าคนนึงแบบเฮ้ยเดี๋ยวจะมาถ่ายรูปให้อะไรเงี้ย
อืม
เขาแบบกล้องเขาแบบอลังการมากใช
อ่
ใช่
่
แล้วทีนี้เขาก็บอกเดี๋ยวไปเอาแบบเหมือนไปเอาเลนหนูก็คุยกันมึงว่าเขาคิดเงินไหมวะ
า อืมอืม อ่าอ่าอ่า
เออแล้ว
มึงถ้าเขากลับมาคิดเงินอ่ะ
หนึ่งสองสามวิ่ง
หนึ่งสองสามแล้ววิ่งไปทางนั้นนะ
นัดกันเรียบร้อย
เออเออเออ
เออสรุปเขาก็แบบถ่ายให้ฟรีแล้วแบบรูปสวยมากแล้วเขาก็ส่งมาให้ก็คือได้รูปดีเลยอะ
ใช่ใช่รูป
หุยน่ารัก
แต่ตอนนั้นก็คือแบบเฮ้ยถ้าคิดเงินคือวิ่งหนีแล้วนะ
อ่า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 เออเออ
ใช่ อันนี้รอบนึงแล้วก็อีกรอบนึงหนูอยู่หน้าหอตอนนั้นหิมะตกใช่ไหมแล้วทีเนี้ยพวกหนูก็ไปเหมือนก็ไปถ่าย
อืม อืมอืม
story อะไรเงี้ยแล้วก็กางร่มทีเนี้ยมันเหมือนมีคนจีนอะยืนถือกล้องอยู่
อืม อืม
เพื่อนหนูก็ใจบุญก็คือไปกางร่มให้เขาเขาก็เลย้ถ่ายรูปให้อันนี้ก็ได้รูปสวยอีกรูปหนึ่ง
โอ ย โอ้ยน่ารักอ่ะ
มีในหอ
อืมเกิดอะไรขึ้น
แต่เป็นต่างชาตินะ
อืมอืมอืม
ทำกับข้าวทีนี้เขาก็เข้ามาทำด้วย
อืม อืม
เออเหมือนทำด้วยกันบ่อยอ่ะ
อืม
เขาก็เลยแบ่งให้แบบว่าแลกกันชิมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อท้ายแล้วปักกิ่งให้อะไรกับเราบ้าง
ให้ประสบการณ์แบบเยอะมากที่ไม่เคยเจอตอนอยู่ไทยไม่เคยเจอ
อืม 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 แล้วน้องอ่ะ
แบบได้แบบความสะดวกสบายแบบว่ามิตรภาพดีๆจากคนจีนคือแบบ
อ่า อืม
มันไม่เหมือนกับตอนคือก่อนไปคนก็จะคิดว่าคนจีนแบบอุ๊ยอย่างนู้นอย่างนี้แต่พอได้ไปเจอจริงๆคือแบบเออเขาดีมากเขาแบบ
อ่า
เออดีกว่าบ้านเราเยอะ
เขาชอบคนไทยมากเลยนะพอเห็นคนไทยแบบ
อืม
ใช่
ทักทายแบบสวัสดี
อื
เขาอยากจะคุย
ครับสวัสดี
ม
อ่ะคือพอเขารู้ว่าเราเป็นคนไทยก็แบบสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อะไรเงี้ยแบบว่าเอ้ย เคยไปเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยอยากจะคุย
อื มอืม
อย่างเจ้าของร้านอ่ะเคยไปกินเอ่อหม่าล่าทั่งอ่ะซุปหม่าล่าด้วยกันอ่ะก็เหมือนแค่เข้ามาคุยด้วยนิดเดียวเขาก็แถมน้ำให้เลย
เออเออ
ใช่
โอ
อะไรอย่างเงี้ย
้
ไปสองสามรอบก็แถมน้ำทุ
ใช
เออ
กรอบ
่
เอออยากบอกอะไรกับปักกิ่งบ้าง
อยากบอกว่าเดี๋ยวจะกลับไปหาคิดถึงที่สุด
คิดถึงมากอ่ะ
อย่าลองน้ำตาคอแล้วหลักหลัก
จะกลับไปแน่นอน
อืมฉันต้องได้กลับไป
เพราะจะกลับไปเอาของ
เนื่องจากสถานการณ์โควิดน้องๆก็คือของก็คือยังดองอยู่ที่นั่น
ใช่
และคิดว่าน่าจะแบบมีเห็ดงอกออกมาจากของแล้ว
เรียบร้อยแน่
อ่ะโอเควันนี้ขอบคุณมากๆมาเมาส์กันพี่ได้ยินเรื่องราวดีๆเยอะมากเลยอ่ะโอเคยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
ๆค่ะขอบคุณค่ะ
Nutt's Story. New things, new experiences.